สวัสดีครับ สรุปผลแข่งขันสนุกเกอร์ รายการ Players Championship 2024 ณ Telford International Centre เมืองเทลฟอร์ด ประเทศอังกฤษ แชมป์เก่าปี 2023 ชอน เมอร์ฟี่เอาชนะอาลีคาร์เตอร์ 10-4 เฟรม ผู้แทงเบรกสูงสุด 145 แต้ม ชอน เมอร์ฟี่ เงินรางวัลแชมป์ 125,000 ปอนด์ รองแชมป์ 50,000 ปอนด์ รางวัลเบรกสูงสุด 10,000 ปอนด์ รายการนี้เป็นการนำนักสนุกเกอร์ 16 อันดับแรกจาก One Year Ranking ทำเงินสูงสุด เรียงตามลำดับเฉพาะอันดับ 1 ถึง 16 โดยมีหมูปากน้ำ Noppon Saengkham ติดโผอยู่อันดับที่ 14 ผลแข่งวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2567 รอบ 8 คนใช้ระบบ 6 ใน 11 เฟรม มาร์ค อัลเลน เอาชนะแกรี่วินสัน 6-4 เฟรม มาร์ค อัลเลนผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศไปพบกับอาลีคาร์เตอร์ มาร์ค เซลบี้เอาชนะรอนนี่ โอซิลิแวน 6-0 เฟรม มาร์ค เซลบี้ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศไปพบกับผู้ชนะระหว่างชางอันดากับจอห์นฮิกกินส์ ผู้ที่ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศรับเงินรางวัล 30,000 ปอนด์หรือประมาณ 1,290,000 บาท ส่วนผู้ที่ตกรอบ 8 คนรับเงินรางวัล 15,000 ปอนด์หรือประมาณ 645,000 บาท และปัจจุบันผู้แทงเบรกสูงสุด 146 แต้ม มาร์ค อัลเลน ในนัดที่เอาชนะมาร์ค เจวิลเลียมส์ 6-3 เฟรม รอบ 16 คน ไฮไลท์สายการแข่งขันสนุกเกอร์ รายการ Players Championship 2024 การแข่งขันจัดแบ่งเป็น 2 สาย สายบน รอบรองชนะเลิศ อาลีคาร์เตอร์พบมาร์ค อัลเลน สายล่าง รอบรองชนะเลิศ มาร์ค เซลบี้รอพบผู้ชนะระหว่างชางอันดากับจอห์นฮิกกินส์ ไฮไลท์โปรแกรมถัดไปวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2567 สนุกเกอร์รายการ Players Championship 2024 รอบ 8 คนใช้ระบบ 6 ใน 11 เฟรม เวลา 2 ทุ่ม ชางอันดาพบจอห์นฮิกกินส์ ประวัติที่ผ่านมายังไม่เคยเจอกัน ผลงานในรอบปีที่ผ่านมา ชางอันดาลงแข่ง 43 นัด ชนะ 28 แพ้ 14 เสมอ 1 ครั้ง จอห์นฮิกกินส์ลงแข่ง 71 นัด ชนะ 50 แพ้ 21 ครั้ง เทียบเคียงฟอร์มการแทงที่ผ่านมา ทั้งคู่ยังไม่เคยเจอกัน แต่ผลงานในรอบปีที่ผ่านมาพ่อมดจากสกอตแลนด์ จอห์นฮิกกินส์ดีกว่าครึ่งตัว มีความเฉียบคมในการแทง ส่วนมังกรน้อย ชางอันดา มีพัฒนาการการแทงที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ความอึดอดทนต่อเกมส์มีมากพอที่จะพลิกเกมได้ แต่ถ้าไม่โดนมนต์สะกดของพ่อมด มังกรจีนมีสิทธิ์แซงเข้าป้าย เวลาตี 2รอบรองชนะเลิศในระบบ 6 ใน 11 เฟรม อาลีคาร์เตอร์พบมาร์คอัลเลน ประวัติที่ผ่านมาเคยเจอกัน 26 ครั้ง อาลีคาร์เตอร์ชนะ 12 ครั้ง มาร์คอัลเลนชนะ 12 ครั้ง เสมอกัน 2 ครั้ง ล่าสุดเจอกันในรายการมาสเตอร์ 2024 รอบรองชนะเลิศ อาลีคาร์เตอร์ชนะ 6-3 เฟรม ผลงานในรอบปีที่ผ่านมา อาลีคาร์เตอร์ลงแข่ง 61 นัด ชนะ 41 แพ้ 18 เสมอ 2 ครั้ง มาร์คอัลเลนลงแข่ง 48 นัด ชนะ 35 แพ้ 13 ครั้ง เทียบเคียงฟอร์มการแทงที่ผ่านมา ทั้งคู่มีสถิติในการเจอกันที่สูสีมาก ผลัดกันชนะ แพ้เสมอ แต่ผลงานในรอบปีที่ผ่านมาของอ้วนปืนสั้น มาร์คอัลเลน จะดูดีกว่าเล็กน้อย พักหลังอัลเลนมีการแทงที่เฉียบคมมากขึ้น แทงเน้นผลทุกไม้ กัปตันอาลีต้องควบคุมสติ อารมณ์ให้ได้อย่างที่เจอกับจัดทรัมป์และเอาตัวรอดมาได้ จึงจะมีโอกาสชนะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ